แต่ว่าผมก็ฟังฮู้แน่บ่ฮู้แน่บางคนก็เว้าฝรั่ง เรื่อง อาจารย์คนนั้นเพิ่นเว้าว่า เรื่องดินเรื่องน้ำ พวกผมราษฎรก็อยากได้ทั้งดินทั้งน้ำนะครับ เรื่องดิน เรื่องน้ำข้าวปลาอุดมสมบูรณ์ หมูเห็ดเป็ดไก่ให้มันอ้วนมันที่ อันนี้ก็คือความต้องการของ ราษฎรของชาวบ้านเฮา แต่ว่าผมฟังมา5-6 มื้อแล้ว บ่เห็นไผเว้าเรื่องปัญหาของชาวบ้านอย่างอื่น เรื่องขโมยขโจร เดี๋ยวนี้คนลักงัวลักควายน่ะมันแต่ก่อนน่ะมันนำฮอยไปได้ครับ แต่เดี๋ยวนี้มันเอาปืนมาจี้เอาแล้วมันเอาขึ้นรถไป เขาเฮ็ดได้หน่อย แต่ว่าราคาก็ยังขายบ่ได้ พวกอำเภอคือกัน บาดมา ถามหาแต่ลาบเป็ดลาบไก่ เหล้ายาปลาปิ้งกับพร้อม ชาวบ้านอยากเฮ็ดเฮือนอยากได้ไม้สักแผ่นสองแผ่นจังซี่ล่ะ บัดไปเอาเลยถูกจับโลด บัดเต็กลงเดือย มันมาแก่ไปบ่เห็นจับมัน เมื่ออาทิตย์ก่อน หลานลุงกำนัน ขับรถน้อยขับคนไปส่งตลาด ก็ถือรถใหญ่เพิ่นเอิ้นว่าอีหยังก่อนสัมปทานผมบอก เบียดตกถนน ป่านนี้จักตายหรือยังบุเนี่ย อีกอันหนึ่ง เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยครับ อันหมอหันบ่ต้องเว้าหน้าตาเป็นจังได พวกผมบ่เคยเห็น เงินบาทสองบาท สิไปซื้อยามา แก้เจ็บแก้ไข้ปวดหัวตัวร้อนก็ยังบ่มี ผมเลยอยากถามแน่ว่าคันสร้างเขื่อนอันนี้มาแล้ว มันสิแก้ปัญหาพวกนี้ได้บ่?